พาไปดูอีกเรื่องหนึ่งต่อเนื่องเลยละกันก็คือเรื่องของลิซ่านะคะมีใครเป็น Blink บ้างรายงานตัวกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของลิซ่าเนี่ยก็เป็นที่สนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเนื่องจากแฟนคลับของลิซ่าเนี่ยก็มีการติดแฮชแท็กก่อนหน้านี้นะคะก็คือ
ค่ะ อืม
YG Let Lisa do her work นะคะก็เป็นการตั้งคำถามถึงการที่ลิซ่าทำไมถึงไม่ได้ไปร่วมงานกับแบรนด์หรูที่เขามีการจัดงานกันทั้งที่ตอนนี้เนี่ยลิซ่าเองก็อยู่ในยุโรปแล้ว แล้วก็เราได้เห็นสาวๆ BLACKPINK มีการโพสต์รูปนะคะว่าพวกเธอได้ไปเจอกันได้ไปร่วมงานที่แต่ละคนเนี่ยเป็นแบรนด์ ambassador อยู่แต่ว่าลิซ่าไปไหนนะคะ ก็เลยทำให้ก่อนหน้านี้เหล่าแฟนคลับรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเลยนะคะมีการติดแฮชแท็กไปถึง
ค่ะ
YG ค่ะก็คือค่ายของลิซ่านะคะว่า YG let Lisa do her work ค่ะเพื่อจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลิซ่านะคะจนพุ่งขึ้นเทรนด์ Twitter ของโลกเลยนะคะจนกระทั่งค่ะเมื่อวันก่อนนะคะ
อืม
Jean Christophe Babin ค่ะซึ่งเป็น CEO ของแบรนด์หรูอย่าง BVLGARI เนี่ยเขาออกมาโพสต์ข้อความถึงลิซ่านะคะก็เป็นการโพสต์ภาพลิซ่าค่ะแล้วก็เขียนแคปชั่นนะคะว่าภาพถ่ายสวยๆของลิซ่าเราภูมิใจมากที่ได้เป็น partner กับคุณลิซ่าแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอคุณเร็วๆนี้ที่โรมเพื่อทบทวนโปรเจกต์จิวเวลรี่ในคอลเลกชันปี 2022 ถึง 2023 ร่วมกันคุณจะได้รับการต้อนรับจาก Bulgari ดุจดั่งราชินีค่ะก็พอแฟนคลับไปเห็นรู้สึกว่าใจชื้นแล้วในที่สุดก็จะได้เจอกับลิซ่าในโปรเจกต์นี้ของ
อืม
Bulgari สักทีนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดคือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าลิซ่าเนี่ยไม่มีการ โพสต์รูปอะไรเลยใน Instagram นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอก็โพสต์โปรโมทเพลงลาลิสาแล้วก็มันนี่แบบรัวๆแต่ว่าในช่วงที่มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นลิซ่าไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรใน Instagram เลยนะคะ วันนี้พี่ไปกดไลค์มาแล้วค่ะเพราะว่าลิซ่าเนี่ยมีการโพสต์ภาพนะคะเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังจากที่มีดราม่าเนาะก็คือภาพนี้นะคะก็จะเห็นว่าเป็นภาพที่เธอเนี่ยใส่แว่นตาสะพายกระเป๋านะคะแล้วก็
อืม
อยู่ในห้องที่ไหนสักที่หนึ่งซึ่งไม่ได้มีการพิมพ์ข้อความใดๆไม่ได้มีการแท็ก location ว่าที่ไหนคือแฟนคลับก็เลยไม่รู้ว่าที่ลิซ่าถ่ายภาพเนี่ยคือตอนนี้ลิซ่าอยู่ที่ไหนกันแน่นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะก็มีแฟนคลับนะคะเข้าไปให้กำลังใจลิซ่าในคอมเมนต์ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคะก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวแรกหลังจากที่มีกระแสดราม่าไปก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม
เท่านั้นยังไม่พอนะคะลิซ่ามีความเคลื่อนไหวแล้วตอนนี้ค่ะทางททท.นะคะมีความเคลื่อนไหวเหมือนกันค่ะเพราะว่าอยากที่จะ
ค่ะ
ตั้งให้ลิซ่าเนี่ยนะคะมาเป็น brand ambassador สำหรับการท่องเที่ยวไทย ขออภัยเมื่อสักครู่กล่าวชื่อองค์กรผิดนะคะ เป็นทางด้านของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ หรือว่าสอท.นะคะ โดยคุณสุพันธ์มงคลสุธีค่ะ ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย กล่าวถึงการเปิดประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เดี๋ยวนายกจะมีการแถลงเนี่ยบอกว่าประเทศไทยเราควรที่จะดึงลิซ่า BLACKPINK มาเพื่อช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย หรือว่าเป็นตัวแทน เป็น brand ambassador ให้กับประเทศไทย เนื่องจากว่าลิซ่าเองก็เป็นที่รู้จักโด่งดังไปทั่วโลก ควรจะไปเจรจากับต้นสังกัดของลิซ่าก่อน เพราะว่าถ้าเชื่อเลยว่าถ้าดึงมาได้เนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยมาก เพราะว่าตอนนี้ลิซ่าก็ต้องยอมรับว่าเธอก็ go inter ไปในระดับ worldwide แล้วนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของคุณริดาศรีหล่มศักดิ์ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมหัตถกรรมสร้างสรรค์นะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการผลักดันของภาครัฐจริงในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่ว่าไม่ตรงจุดเลย คือเราไปใส่ใจเรื่องของการนำยักษ์มาเป็นพรีเซนเตอร์นั่งรถตุ๊กๆ ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นการจูงใจนักท่องเที่ยวอย่างแท้จริงค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราควรจะเอา Soft Power เนาะอย่างกรณีของนักร้องนักแสดงเนี่ยมาเป็นตัวชูในการที่จะดึงดูดการท่องเที่ยวนะคะ กระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะต้องปรับแนวคิดใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น สากลมากขึ้นนะคะ เราเอาศิลปินไทยที่ไปโด่งดังในระดับโลกในระดับต่างประเทศเนี่ยมาช่วยอย่างเช่นลิซ่าเนี่ยก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันที่จะสามารถดึงมาได้ไหมมาช่วยเป็น brand ambassador ให้กับการท่องเที่ยวของไทยหน่อยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอันนี้ต้องคุยกับทาง YG ก่อนว่าเขาจะอนุญาตหรือไม่นะคะ
ค่ะก็ยินดีกับแฟนคลับลิซ่าด้วยนะคะหลังจากที่รอคอยที่จะดูลิซ่าใน Paris Fashion Week เนาะแต่ว่าก็ไม่พบตอนนี้ได้ confirm แล้วนะคะจาก CEO ของ Bulgari เนาะว่าน่าจะได้ชัวร์แล้วแหละที่จะได้เห็นลิซ่าที่โรมเนาะ